ที่ใครคำถามคือถ้าทุกคนเกลียดอาจารย์อาจารย์ต้องมานั่งแก้ทีละคนทีละคนทีละคนตายก่อน
ค่ะ
ยังไม่ทันแก้จบเผลอๆแก้ไปนิดเดียวอีกคนแรกเกลียดอาจารย์อีกรอบแล้วต้องกลับมาแก้มันใหม่แล้วคำถามอ่ะ
วก แก้อีก
วกกลับมาไงรอบหนึ่ง
ใช่ วิธีการคือแก้การกระทำแก้สันดานคือทางกายวาจาใจของตัวเองให้สุจริต
เออ
ละทิ้งความกายวาจาใจทุจริตออกซะ
ค่ะ
อาจารย์สอนเสมอคือพระเจ้าสอนให้เรารักษาสำรวมระวังที่ตัวเองคืออะไร3อย่างกุศลกรรมบท10ไปที่ไหนต้องพูดเพราะมันเป็นคุณธรรมจริยธรรมในการใช้ชีวิต
ค่ะ
กาย3อย่างไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม
ครับ
วาจา4อย่างไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ทางใจอีก3อย่างไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นเขานี่พวกที่เล่นหวยเนี่ยชอบโลภเพ่งเล็ง
อุ๊ย
เดี๋ยว
ตายละ
รู้สึกตายหมู่นะคะโดนเลยนะคะณบริเวณนี้
เนี่ยกูรู้เลย มากันเนี่ยไม่ได้มาเชียร์อะไรกูเราไม่ได้มาฟังธรรมหรอกมารอเล่กูรู้พวกมึงเลยเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
อาจารย์ก่อนอาจารย์มาก็คือเล่นไปแล้วรอบนึงด้วย
ใบหวยกันฉ่ำมาอาจารย์เมื่อกี้
เนี่ยอย่าไปโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของชาวบ้านเขาอย่ามีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายและอย่ามีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลก3 4อันนั้นกูพูดอีกแล้ว3 4 3
เนี่ยแล้วก็ตีเลข แล้วพอถูกก็ด่ามาว่านี่ไงเปลี่ยนแนวสอนธรรมะมาให้หวยอีกใช่ไหมอาจารย์
แล้วมันติดเนี่ยมันติดคือกุศลกรรมบท10เนี่ยทางกายมัน3ข้อทางวาจามัน4และทางใจอีก3
อย่าลืมกลับ43ด้วยเอาไม่ใช่
เนี่ย
เอาเนี่ย พี่เกด เขียนไว้แล้ว
คนมันเคยไง
เนี่ยมันสันดานเนี่ยมาโถนตีปากเลย มันเห็นอะไรไม่ได้มันตีไปเลขทุกวันนี้อาจารย์ไลฟ์สดอายุก็ออกไปแล้ว
เออ
งวดแรกที่อาจารย์บอก000มันก็ออกไปแล้ว
เออ
ต่อมาบอกกับเลข3อะไรนะ34เหรอ34ก็ออกไปแล้วแล้วก็ล่าสุดคืออายุนี่เริ่มมีการมาถามเบอร์รองเท้าแล้วนะ
นั่น
เดี๋ยวกูจะรองเท้าไปตีกระบาลมึงให้นะ
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
แล้วดูด้วยนะ
มันเริ่มถามรองเท้าแล้วนะ
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
ไว้ฉันเห็นแล้ว
มีส่วนสูงด้วยนะแต่หลังมาเริ่มถามส่วนสูงเริ่มถามน้ำหนักอย่างเงี้ยนะ
ตอนนี้เหลืออย่างเดียว
คือ
ถูกระโถนแล้วเนี่ย
โอ้
ตัดเลขค่ะเอาแป้งมาโรยหน่อย
โอ้ยดอกโอ้ย
สุดยอดนั่นแหละ
เหงื่อตกเลย
คำเดียวสั้นๆก็รับไม่ได้ก็ตายซะ
เออ
อย่างนี้เลยนะคะอาจารย์แล้วที่นี้ก็มีผู้ปกครองหลายท่านอยู่ฝากอันนี้เขาฝากมานะคะบางทีแบบว่าลูกๆหลานๆดูไลฟ์สดอาจารย์แล้วก็จะมีคำหยาบบ้างอะไรบ้างที่อาจารย์แบบพูดออกไปอะไร
ใช่
อืม
อย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมหรือเปล่าทำไมอาจารย์จะต้องใช้คำหยาบคายในการสอนธรรมะด้วยอาจารย์มี ข้อตรงนี้ที่อยากจะบอกกล่าวผู้ปกครองอย่างไรบ้าง
คือ มึงเป็นพ่อเป็นแม่มันอะคำถามอะ คือวิจารณญาณในการรับชมมึงเข้าใจไหม
อ่าฮะ
คือทุกคนต้องรู้จักคำถามคือลูกมึงไปโรงเรียนมันไม่พูดคำพวกนี้เหรอ
ครับผม อืม
ก็พูดเพราะมันคุยกันในกลุ่มเพื่อคำถามคือมึงพูดไหม
ค่ะ
ตัวมึงเองเป็นพ่อเป็นแม่มึงยังพูด
อืม
คำถามคือเราไม่สามารถไปปิดกั้น สื่อหรือการรับรู้ในโลกนี้ได้
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวิธีการคืออะไรเรากลับมาบอกสอนลูกเราว่าอะไรควรไม่ควรมันฟังอะไรมาหน้าที่เราคืออะไร
อืม
บอกแก่ลูกว่าอันนี้ควรฟังนะอันนี้พูดได้ในควรพูดกับใครอันนี้ไม่ควรพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่
คำถามคือเราพูดกับเพื่อนเรียกมึงเรียกกูกันเป็นเรื่องปกติไหม
อืม
ปกติมันไม่นับว่าเป็นคำหยาบแต่เราต้องสอนลูกให้เป็นว่าเอ้ยลูกคำว่ามึงกูเนี่ยพูดกับเพื่อนได้นะแต่อย่าไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เวลาไปพูดกับคนที่เราต้องรู้จักกาละเทศะนะกาละคือเวลาเวลานี้ควรพูดเทศะคือสถานที่สถานที่นี้อย่าไปพูดนะต้องรู้จักอบรมบ่มนิสัยลูกคำถามคือโทรทัศน์ทีวีภาพยนตร์ทุกวันนี้มีคำว่ามึงกูไหม
ค่ะ ค่ะ
มีด่ากันฉ่ำใช่ไหม
ทำ
ด่ากันฉ่ำเพราะฉะนั้น
ด่าผัวด่าเมียซาเซ
ถูกต้องมันไม่ใช่แค่อาจารย์คนเดียวแต่สิ่งที่อาจารย์ด่าแม้อาจารย์ด่าก็จริงแต่อาจารย์สอนเนื้ออรรถเนื้อธรรมกำลังสอนคนเหล่านั้นให้เป็นคนดี
ค่ะ
ครับ
ลูกเราจะได้รับประโยชน์แม้มันจะติดคำหยาบไปบ้างติดคำพูดมึงกูไปบ้างแต่อย่างน้อยมันจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์สอนคือเวลาเป็นเด็กเป็นลูกต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่
ค่ะ
ต้องทำหน้าที่ของความเป็นลูกต่อพ่อแม่หน้าที่ของลูกพึงกระทำยังไงอย่าไปคิดว่าพ่อแม่เนี่ยมีหน้าที่ในการเลี้ยงลูกเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ลูกไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก็ได้ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ชอบคิดอย่างนี้เพราะเป็นหน้าที่ของพ่อแม่
ครับ
เลี้ยงเราเราไม่จำเป็นต้องตอบแทนเพราะเราไม่ได้อยากเกิดอย่างเงี้ยลูกเดี๋ยวนี้ชอบคิดแบบนี้มาก
อืม
อาจารย์เนี่ยด่าสันดานเด็กแบบนี้เลยนะดังนั้นเด็กทุกคนทำไมรักอาจารย์หมดอาจารย์ไปโรงเรียนเนี่ยวิ่งมากรี๊ดกราดกัน
ขอถ่ายรูปกันโอ้โหแอบเข้าไปดูในเพจ
ใช่วิ่งกูเข้ามากรี๊ดหัวล้าน มันกรี๊ดหัวล้านอย่างเงี้ยนะทุกวันนี้
โอ้ย
skinhead
skinhead เหรอ
แนวสายฝอแนวสายฝออาจารย์
เออ skinhead
คือมันชอบเพราะอะไรมันชอบความตรงไปตรงมาหลักเหตุหลักผลเด็กเดียวเนี้ยมันรู้จักเลือก
ค่ะ
เออ
ว่าอะไรควรฟังไม่ควรฟังมันแยกแยะได้แต่เราเป็นพ่อแม่ทำอะไรหน้าที่คือเสริมเข้าไป
ค่ะ
เสริมเข้าไปว่าลูกแบบนี้เรียกว่าดีคุณธรรมจริยธรรมที่อาจารย์เขาพูดเนี่ยถูกต้องเลยแต่วาจาแบบนี้ต้องแยกแยะกับกลุ่มคนที่ควรใช้อันนี้ควรใช้ไม่ควรใช้
เออ
เวลาโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครอย่าพูดคำนี้ออกมานะเพราะมันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยโกรธแค้นมากขึ้นมันจะยิ่งเป็นการยั่วยุยุยงคนที่ฟังอยู่เนี่ยทำให้เขาโกรธแค้นเราอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้นะลูกสอนเขาสิ
เออ
ค่ะ
อาจารย์ก็สอนอยู่ตลอดเวลาดังนั้นหน้าที่เราไม่สามารถไปป้องกันเอาอะไรไปปิดตาปิดหูคำถามคือถ้าเราปิดทุกอย่างจากสังคมโลกภายนอก
ค่ะ
เราตีกรอบเฉพาะคนในบ้านของเราว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกวันนี้เราเลยป่วยทางจิตเป็นโรคแพนิคเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
อืม
เพราะอะไรเราจัดการกับความรู้สึกหรืออารมณ์ในทางโลกไม่ได้
ค่ะ
อืม
เวลาเราอยู่ในบ้านพ่อแม่ปลอบใจเราพูดเราอย่างดีแต่เวลาเจอเพื่อนร่วมงานไปเจอกระแสสังคมมันตีกลับหาเราเจอเจ้านายเจอเพื่อนร่วมงานที่มันแบบ toxic อ่ะ
ค่ะ
ที่มันสันดานชั่วๆเร็วๆจ้องจะล้มล้างเราจ้องด่าทอต่อว่าเราเจอเจ้านายด่ามึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้ รับไม่ได้
ไม่ได้
อ่อนแอเพราะอะไรไม่เปิดให้ลูกเนี่ยมีโอกาสในการรับรู้กระแสสังคมทางโลกว่าเขาใช้
ค่ะ
อ่า
ชีวิตกันอย่างไร
ไม่เคยเจอ
ถูกต้องต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกด้วยการสร้างสติสัมปชัญญะหรือปัญญา
ค่ะ
ครับ
สอนเขาว่าอันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงไม่ใช่ไปห้ามเขาว่าอย่าไปรู้อันนี้อย่าไปฟังอันนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
นี่เป็นการห้ามหรือเป็นการสอนบุตรของตนเองอย่างผิดวิธีพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เคยป้องกันใครป้องกันอย่างเดียวคืออกุศลในใจ
ค่ะ อืม
สัมมาวายามะคือความเพียรชอบสี่อย่างอกุศลใดที่ยังไม่เกิดอย่าให้มันเกิดขึ้นมาได้โดยเด็ดขาดอกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบทำให้มันดับโดยเร็ววันกุศลใดที่ยังไม่เกิดรีบทำให้เกิดขึ้นกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบทำให้เจริญยิ่งขึ้นไปเนี่ยหลักคุณธรรมแบบนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ควรบอกลูกแล้วจะบอกว่ามาโทษอาจารย์ว่าพูดจาไม่ดีเป็นตัวอย่างไม่ดีแก่เด็กตัวมึงเป็นแบบอย่างให้ลูกได้แล้วหรือยังคำถาม
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นต้องกลับไปดูตัวเองสั่งสอนตัวเองคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องมีปัญญาในการสอนลูก
เออ
ค่ะ
ก่อนจะสอนคนอื่นต้องปฏิบัติที่ตัวเองให้ได้ก่อน
ครับ
ในเมื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองไม่ได้จะเอาประโยชน์นั้นไปสอนแก่ลูกได้ยังไงดังนั้นบางทีพ่อแม่สอนลูกตัวเองยังนั่งดูดบุหรี่อยู่เลยไปนั่งเล่นไพ่อยู่เลยยังนั่งด่าทอต่อว่าชาวบ้านอยู่เลย
อ๋ออ๋อ
เออ
แต่สอนลูกว่ามึงอย่าพูดแบบนั้นนะแต่ตัวเองนั่งด่าข้ามหัวลูกอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
แต่มาโบ้ยให้อาจารย์ว่าอาจารย์สอนแบบนั้นแบบนี้เป็นตัวอย่างให้ดีไม่ดีแก่เยาวชน
อ๋อ
เพราะนั้นอันนี้จัดการตัวเองแต่ละคนต้องมีวิจารณญาณในการรับชมผู้ใหญ่ต้องประกบลูกในเวลาฟังอะไรไม่ใช่ปล่อยลูกไปเล่นโทรศัพท์เอง
ใช่
อย่างนี้มันจะไปดูอะไรมันใครมันจะไปห้ามมันได้ต้องสอนเขาให้พิจารณาให้เป็น
อืมอืม
ค่ะ
อืม แล้วในเรื่องของการศึกษาเรื่องของธรรมะ
ค่ะ
เออหลายๆคนบอกโอ๊ยฉันก็เรียนมาพระพุทธศาสนา เออแต่มันยังไม่แตกฉานมันยังไม่เข้าใจอย่างเงี้ยอาจารย์ อยากให้ทุกคนเขาศึกษาเรื่องของธรรมะจากส่วนไหนเป็นอันดับแรก
ง่ายที่สุดเลยคือศึกษาตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า
ครับ
อย่างอาจารย์เนี่ยศึกษาจากพุทธวจนะ ศึกษาจากพุทธวจนะ อย่างของวัดนาป่าพงเนี่ยท่านก็ทำหนังสือออกมาโดยเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยทำมาจากหลวงพ่อพุทธทาส ใครศึกษาตรงนี้แล้วรู้สึกไม่พอไปอ่านในพระไตรปิฎก45 เล่มเพิ่ม แต่คำถามคือพวกเราทุกคนจะไปขวนขวายหาพระไตรปิฎกมาจากไหนอ่ะ
อ๋อ
มันไม่มีใครขายเล่มเดียวอ่ะ45 เล่มอ่ะ45 เล่มชุดหนึ่ง 40,000 50,000 คำถามคือมีปัญญาซื้อกันเหรอและใครจะซื้อหนังสือ45 เล่มมาวางที่บ้าน
อ๋อ
คำถามมันไม่มีอยู่แล้ว แล้วไปหาที่วัดวัดก็ล็อกตู้ไข่ไว้เพราะกลัวจะหายอย่างเงี้ยมีอยู่ชุดเดียวก็ไม่ได้ศึกษาอีก
อ๋อ
ค่ะ
แต่วัดนาป่าพงก็ทำเป็นเล่มเล็กๆออกมาให้แก้กรรมทำยังไงอานาปานสติเป็นยังไงมรรควิธีที่ง่ายเป็นยังไงไปซื้อเล่มเล็กๆมาเล่มละ50 บาท60 บาท
ครับ
หรือไปขอฟรีที่วัดก็ได้วัดนาป่าพงเงี้ยแล้วเริ่มศึกษาอ่านทีละวันละพระสูตรวันละพระสูตรมันเป็นภาษาที่แปลกันมาเป็นร้อยปีแล้วมันจะเข้าใจยากหน่อยแต่เราอ่านบ่อยๆซ้ำๆจะเข้าใจได้เอง
อืม
ถ้าไม่เข้าใจทำยังไงไลฟ์สด อาจารย์ตอบให้ถามเลย
อ๋อ
อาจารย์จะพยายามตอบให้ขึ้นไมค์ก็ได้ถามได้ไม่ต้องกลัวโดนด่ามึงโดนแน่
ไม่ต้องกลัวโดนคน
มึงไม่ต้องกลัว
ยังไงก็โดนอยู่แล้ว
ใช่ ยังไงก็โดนเพราะนั้นวิธีการคืออาจารย์ไม่ได้ด่าเราไม่ต้องไปกลัวเราสามารถถามได้เลยการด่าอาจารย์ด่าต่อสันดานด่าต่อความเลวความชั่วเพราะฉะนั้นถ้าเราเลวชั่วอาจารย์ด่าแก้ไขสันดานตัวเองใหม่
ครับ
ถ้าเราดีอยู่แล้วไม่ต้องให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นต่อไป
เออ
ดังนั้นการตั้งคำถามเนี่ยอย่าคิดว่าอาจารย์ตอบเราคนเดียวคนฟังอาจารย์วันหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนคนดังนั้นการตอบคำถามของอาจารย์อาจารย์หว่านออกไป
ค่ะ
โดนคนไหนก็กระแทกคนนั้นเข้าไปแล้วก็แก้ไขสันดานตัวเองซะดังนั้นเริ่มต้นจากการศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าของตัวเองจากง่ายๆอ่านตรงไหนก็ได้หรือศึกษาจากหลักคำสอนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้หรือดูจากไลฟ์สดอาจารย์เป็นประจำก็ได้มันง่ายอ่ะ อาจารย์พยายามจะยัดจะป้อนให้ง่ายที่สุดเพื่อเราเข้าใจตามหลักเหตุผล
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้หลายคนในโลกมันมีความเห็นผิดเมื่อมีความเห็นผิดก่อนจะเข้าใจถูกต้องต้องทำอะไรต้องแก้ไขความเห็นผิดให้นั้นให้ได้ก่อน
อืม
ก่อนเราจะขยับเข้าไปสู่การมีปัญญามันต้องโง่ก่อนใช่ไหม
ค่ะ
วิธีการคืออะไรต้องแก้ไขความโง่ตัวเองก่อน
อ่าฮะ
ดังนั้นพวกเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกคนโง่ทุกคนชั่วเลวมาหมดเป็นเรื่องปกติแต่ในปัจจุบันเราเริ่มรู้แล้วว่านี่เรียกว่าสัจจะความจริงนี่เรียกว่าความเชื่อ
ครับ
เดินออกจากความเชื่อก้าวสู่หลักสัจจะความจริงโดยการทิ้งความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องเดินออกจากความเลวความชั่วก้าวเข้าสู่สันดานของความเป็นคนดีดังนั้นถ้าเรายอมรับตามนี้ได้เราจะเริ่มแก้ตัวเองได้เพราะฉะนั้นเบื้องต้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือสัมมาทิฏฐิ
ค่ะ อืม ค่ะ
ความเห็นถูกต้องในหลักอริยสัจสี่ทุกข์คืออะไรเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์คืออะไรการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์คืออะไรและวิธีการดับไปโดยไม่เหลือแห่งความทุกข์คืออะไรนี้คืออริยสัจสี่สี่ประการ สรุปธรรมะคืออะไร ก็ยังถามอยู่นะก็ธรรมะคืออะไรเมื่อวานก็ยังโดนถามอยู่นะว่าธรรมะคืออะไร ไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์เมื่อวานมานะ
แย่งแย่งกันเอาสิเธอสิ
ต่อสิ
เอาเธอสิ
แต่อาจารย์พูดนิดหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดสังเวชที่พระปีนเสาเนี่ยท่านโดนทำร้าย
ค่ะ อ่า
ซึ่งอาจารย์ไม่เห็นด้วยเลยแล้วมารู้สึกทุเรศทุลังในสังคมเราที่มันเป็นการทำเลวทำชั่วต่อพระภิกษุสงฆ์ยังไงที่สุดแล้วเนี่ยท่านก็ยังเป็นพระ
ค่ะ
ไม่ควรไปทำร้ายท่านไม่ควรไปด่าท่านด้วยคำรุนแรงถ้าจะติท่านจะบอกแนะนำบอกสอนบอกกล่าวแก่ท่านตักเตือนท่านก็บอกด้วยวาจาที่มันสุภาพ
อืม ครับ
ค่ะ
อย่าไปทำร้ายท่านเพราะสุดท้ายท่านยังเป็นพระเราไม่รู้ว่าท่านขาดจากความเป็นพระไหมอย่าไปทำอาจารย์เห็นท่านมีข้อศอกเนี่ยถลอก แล้วก็มาเห็นอีกทีคืออาจารย์เนี่ยเข้ารายการอยู่กับท่านในรายการแล้วอาจารย์เนี่ยสัมภาษณ์ก่อนออกจากรายการแล้วเขาก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ เสร็จปุ๊บอาจารย์สัมภาษณ์ก่อนเพราะอาจารย์มีงานต่อต้องไปบรรยายต่อที่ปิ่นเกล้าเซ็นทรัลอาจารย์ก็ออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็สัมภาษณ์ต่อจากอาจารย์แล้วอาจารย์มารู้ทีหลังตอนที่กำลังเดินทางกลับบ้านว่าท่านเนี่ยโดนทำร้ายด้วยการโดนถีบไปนะ แล้วก็ไปเห็นว่าข้อศอกเนี่ยถลอกอาจารย์ก็เลยวันนี้ทนายพัฒน์มาด้วยก็เลยติดต่อทนายพัฒน์ว่าช่วยติดต่อคือทนายพัฒน์ก็ติดต่อกับพระปีนเสาไฟได้เขามีการคุยไกล่เกลี่ยมีพระโทรมาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วอาจารย์ก็เลยว่าช่วยติดต่อพระปีนเสาไฟให้อาจารย์หน่อยอาจารย์อยากถวายเงินปัจจัยเพื่อดูแลเรื่องแผลหรือไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยก็โอนถวายท่านไป 5,000 อย่างเงี้ยคือเราพยายามแม้คนจะเลวจะชั่วแม้คนจะดีจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้เรามีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
คนเราจะเป็นอาฆาตศัตรูหัวฆาตกันมันจบกันที่โต๊ะเราดีเบตกันเราคุยกันเราจบกันแค่นั้นแต่ให้เราเนี่ยมีความเมตตาสงสารต่อคนนั้นเราอย่าไปถือโทษโกรธเคืองกัน
ค่ะ
จบแค่ตรงไหนคือวัดวางอุเบกขาวางเฉยอาจารย์ไปออกรายการใครไม่เคยโกรธเกลียดใครแม้คนจะด่าทอต่อว่าอย่างท่านเนี่ยด่าอาจารย์ว่าคนตื่นกระโถนอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ไม่ได้เกลียดท่านไม่ได้ด่าทอต่อว่าท่านออกจากรายการทุกครั้งอาจารย์ก็เดินไปก้มไหว้ท่านเสมอเข้ารายการก็ก้มไหว้ท่านเสมอ
ครับ
อย่างเงี้ยให้เราทำแบบคุณธรรมจริยธรรมแบบนี้เป็นหลักคุณธรรมที่พระเจ้าสอน
ค่ะ
เป็นสังเลขธรรมเป็นเครื่องขูดเกากิเลสเขาเลวใส่เรามาเราจะไม่เลวเขากลับใส่เขากลับเขาด่าเรามาเราจะไม่ด่าเขากลับเขาเกลียดเรามาเราจะไม่เกลียดเขากลับเขาโกรธเรามาเราจะไม่โกรธเขากลับนี่เป็นคุณธรรมจริยธรรมที่เป็นการขูดเกากิเลสของตนเองให้มีคุณธรรมจริยธรรมฝึกฝนอบรมตัวเองอย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครปล่อยวางแล้วใจเราจะมีความสุข
เอา
ซึ่งเป็นเรื่องยาก <laughs> ที่เราต้องฝึก
ดีจังเลยอ่ะ